สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องเฮาเข้ามาอัปเดตนะครับลูกกบนะครับ ลูกกบจะประมาณอายุจะเดือนแล้วนะครับ หรือจะเดือนกว่าก็บ่รู้นะครับผมก็บ่ได้นับมื้อกันแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม ใหญ่ไปแล้วนะครับ ขนาดตัวก็น่าจะเท่าปมมือแล้วนะครับ ใส่นี่กำลังงามเลยนะครับ ลูกลูก อ๊อดนะครับก่อนที่จะเป็นกบนะครับพี่น้องมีช่วงบางหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนเบอร์อาหารนะครับ จากไฮเกรดมาเป็นอาหารลูกกบเบอร์น้อยนะครับพี่น้อง ปรากฏว่ากบน้อยนะครับกบน้อยที่เพิ่นกินอาหารบ่ทันนะพี่น้อง เขาจะบ่ใหญ่นะครับเขาจะบ่ใหญ่เพราะว่าเราเปลี่ยนเบอร์อาหารกบเป็นเบอร์น้อยแล้วเวลาเขากินนะครับเขาจะ เขาจะกินเข้าไปแล้วเขาจะคายออกนะครับก็กลืนบ่ได้นะครับเม็ดใหญ่ผมก็เลยได้กลับคืนมาให้ไฮเกรดคือเก่านะครับ ให้ไฮเกรดก็เริ่มพวก ตัวน้อยๆนี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนเบอร์อาหารไวโพดนะครับพี่น้อง ช่วงช่วงทั่วปมมือนี่ก็ยัง ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนไวโพดนะครับผมกลับมาให้ไฮเกรดคือเก่าพี่น้อง กบน้อยก็เริ่มใหญ่นะครับ ถ้าพี่น้องอยากเปลี่ยนเบอร์อาหารนะครับต้องให้กบ เฮาใส่ผีก่อนนะครับใส่นี่ใส่นี่ก็กินอาหารเบอร์น้อยแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าคันเฮาเปลี่ยนเบอร์น้อยเพราะว่าลูกกบซุมน้อยๆเพิ่นจะกินบ่ได้นะครับมันจะบ่ใหญ่ทันกันนะครับ ผมก็เริ่มมาเปลี่ยนให้ มื้อหนึ่งถึงสองมื้อนะครับกบกบน้อยที่กินบ่ทันก็เริ่มใหญ่นะครับเริ่มใหญ่จะทันหมู่แล้วนะครับ เปลี่ยนเบอร์อาหารไวโพดนะครับ นะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตลูกกบนี่ก็เป็นกบเลี้ยงกบจานนะพี่น้องการตายนะครับการตายนี่ก็ตอนเป็นฮวกก็ตายไป ตัวนึงนะครับเป็นกบก็ตายไปตัวนึงนะครับแต่ว่าเพิ่นก็กินกันคุมื้อนะครับ บ่อนี่ก็เป็นบ่อ กบนานะครับ บ่อกบนาก็บ่แข็งแรงก็เริ่มตายไปหลายนะครับเหลือแต่ กบใหญ่บ่กี่ตัวนะครับ ตอนนี้ลูกอ๊อดก็กำลังใหญ่นะครับ ก็กินกันทุกมื้อนะครับ ลูกอ๊อดก็กินหัวอาหารดีนะครับ ก็กำลังใหญ่นะครับ พวกนึงก็กำลังป่งหางพี่น้องเออ กำลังป่งขาหลังนะครับ นี่ครับ พาพี่น้องมาอัปเดตก็ใหญ่ขึ้นหลายเติบนะครับ ชุดนี้ผมว่าสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งเบิดเลยนะครับว่าจะเอาลงเพาะปีหน้านะครับ ว่าจะ ได้บ่นะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่าปีนี้นะครับผมไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำอ้ายผมมาเพาะนะครับ ปรากฏว่ากดกบที่เอามาเพาะเพิ่นก็ อัตราการให้ลูกการเข้าคู่ก็บ่ค่อยดีนะครับ เพราะมันมันเป็นกบโดนนะครับ เป็นกบ หกเจ็ดปีนะครับ มันกบเฒ่าแล้วนะครับ ผมก็เลยสิได้เอามาเพาะใหม่นะครับ เอามาเพาะเพราะว่าสิให้เป็นกบพ่อใหม่แม่ใหม่นะครับ แล้วก็ลองเอาเพาะเบิ่งนะครับว่าเพิ่นจะให้ลูกเราดีบ่นะครับ นี่ครับ ตัวสวยเลยครับพี่น้อง เลี้ยงบ่ยุ่งยากนะครับ เพาะเองเลี้ยงเองก็ได้นะครับ เราบ่จำเป็นต้องว่า ต้องว่าต้องเปิดฟาร์มใหญ่นะครับ แค่พี่น้องลงมือเฮ็ดนะครับ แค่พี่น้องมีกบจักคู่นะครับ ขุดบ่อดีดีว่าแต่น้ำบ่ขาดเราก็สามารถเพาะได้บ่ยากเลยครับพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ขนาดของผมนี่ฝนเหยียบนะครับ ฝนถูกตั้งแต่มื้อผมเพาะออกนะครับ จนฮอดซุมื้อนี้นะครับก็ยังรอดคือเก่านะครับ บ่มีบ่มีว่ายากนะครับคันพี่น้องลงมือเฮ็ดเพราะว่าผมก็เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ สามสี่ปีคืนหลังนะครับ เพราะผมก็เลิกไปนะครับ เพราะว่าสู้ราคาหัวอาหารบ่ได้นะครับช่วงนั้น ผมก็เลยเซาเพราะว่าก็กลับมาเพาะอีกนะครับ บ่ยากพี่น้องคันพี่น้องอยากเพาะ ขอแค่พี่น้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่เดียวพี่น้องก็เพาะได้แล้วนะครับ แค่เพาะใส่กะละมังก็ยังได้เลยพี่น้อง เพาะใส่กะละมังมันก็ยังเป็นโตออกมาเป็นลูกคือกันนะครับคันพี่น้องท่านใดอยากเพาะอยากเลี้ยงนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ง่ายๆของผมก็เฮ็ดง่ายๆนี่ครับของผมก็ เฮ็ดกระชังอยู่หม้องอั่น ไร่นา เอ้า เอาพี่น้องอั่น สำหรับท่านี้ก็แค่นี้นะครับผม